สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมติน FORME นะ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาสอนนะ คือการลง mod ภาษาไทยของเกม The Witcher นะ ซึ่งเกมนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาเล่นได้ 11.9 ชั่วโมง ซึ่งมันก็นานแหละ แต่ผมเล่นยังไม่ถึงครึ่งของเกมเลยนะ อีกนานเลยกว่าจะครึ่งของเกม โอเค วันประเด็นหลักไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาสอน โหลด mod ภาษาไทยนะครับ mod ภาษาไทยคือ มันจะแปลให้เราทั้งเกมเลยนะ ก่อนแรกนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ ผมขอทำ ใส่กูสร้าง Notepad ขึ้นมาใหม่ดีไหมไม่ต้องหรอก นี่นะ โอเคสุดยอดเลย เริ่มมาก็โปรไปแล้วหนึ่งดอกนะเดี๋ยวผมไปเอาลิงก์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งทุกคนรอแป๊บ โอเคทุกคนเรากลับมากันอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมเอาลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือลิงก์นี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าลิงก์นี้กันก่อนนะให้ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู พอเข้าแล้วนะทุกคนคือมันจะไม่เด้งหน้าเว็บอะไรขึ้นมานะ พอเรากดเข้าอ่ะ มันจะ มีตัวดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะ อันนี้ของผมใช้ Internet Explorer นะมันเลยขึ้นอย่างนี้ แต่ของคนอื่นก็น่าจะเข้าไปใน Google นะ ตรงนี้มันจะขึ้นประมาณตรงนี้เหมือนโหลดใน Google ทุกครั้งนะครับผม แล้วพอเราโหลดมาให้เรากด start download นะ พอเรากด start download ก่อนแรกนะทุกคนให้เข้าไปในที่ที่คุณดาวน์โหลดไว้ แล้วก็กด extract file ตรงนี้นะเพื่อเป็นการแตกไฟล์แล้วก็กดโอเค แล้วมันจะสร้างไฟล์ขึ้นมานะทุกคน นี่หลังจากนี้ก็ไม่ยากแล้วครับ ให้เข้าไปในโฟลเดอร์ของตัว mod ภาษาไทยของเรานะ พอเราเข้าไปให้เรากดตรงนี้ครับ ของคนอื่นจะขึ้นตรงนี้ว่าคำว่าติดตั้ง แต่ของผมจะติดตั้งไปแล้ว มันจะเลยขึ้นว่าอัปเดตนะ อันนี้คือการตั้งค่าต่างๆนะ ผมแนะนำให้ทุกคนตั้งค่าตามผมเลยนะ ส่วนไอฟอนต์เนี่ยจะตั้งยังไงก็ได้ แต่อันเนี้ยซับคำว่าซับไตเติล1กับซับไตเติล2นี้ตั้งค่าตามผม เข้ากันได้กับ mod อื่นก็ปกตินะครับ ความถี่การดาวน์โหลดตั้งเป็นวันละครั้งนะครับผม เอ้ยครั้งเดียวพอนะครับทุกคน โอเค มันจะมีคำว่าติดตั้งอยู่ในนี้ให้ทุกคนกดนะ ของคนอื่นแล้วมันก็จะโหลดโหลดโหลด โหลดโหลดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ผมจะโหลดโชว์ก่อน คืออันนี้ผมเคยโหลดไปแล้วไงรอบหนึ่งพอผมกดโหลดทับมันก็จะเหมือนอัปเดตให้ เดี๋ยวรอผมโหลดเสร็จก่อนนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมโหลดเสร็จเลย โอเค ทุกคนคิดว่าผมติดตั้งสำเร็จไปแล้วแล้วกันคือ mod ตัวนี้นะครับ แปลแทบจะ 100%ของเกมเลยนะ ไม่ว่าคุณจะมี DLC ของเกมเยอะแค่ไหนนะครับ ส่วนแพ็คที่ผมซื้อมานี่จะเป็นแพ็ค Game of the Year Edition นะ ตอนนั้นมันลดราคาช่วงฮาโลวีนนะผมเลยซื้อมาประมาณ 389 บาทได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมไปให้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเสร็จเลยครับ นี่คือหน้าเมนูของเกมนะครับผมนี่นะครับมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ดูตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทย ตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเนื้อหาที่เราโหลดได้ก็ ติดตั้งแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยหมดเลย ทุกอย่างเป็นภาษาไทยตัวเลือกกราฟิกอะไรทุกอย่างเป็นภาษาไทย เดี๋ยวพอเข้าไปนี่นะครับ ขนาด cutscene ต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยจะมีแค่บางคำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งส่วนมาก คำในภาษาอังกฤษนี่คือจะเป็นชื่อตัวละครนะ อย่างพวกซิริแกลออะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อตัวละคร อันนี้คือใครเล่นจบแล้วก็อย่า spoil นะ อยู่เฉยๆไปก็พอนะครับทุกคนคือผมเล่นไป ไม่ถึง 10%ของเกมด้วยซ้ำนะ หรืออาจจะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวผมนี่นะครับ เราอยู่ในเกมที่มันติดสถานะมืออย่างนี้คือผมไปกินเบียร์มา นี่ครับ อย่าง NPC พวกอันนี้คือตอนที่เราคุยกับ NPC นะ คนอื่นเรียกพวกโครน แต่เจ้าเรียกผมมันว่า Lady of the Wood นี่นะครับเห็นไหม พวกชื่อตัวละครชื่อ monster อะไรพวกนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน คำพูดต่างๆจะเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งมันจะไม่ยาก ในการ เล่นเท่าไหร่นะ นี่ครับปกติ เล่นได้แบบง่ายดายนะ skip ไปก่อนเลย โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเมนูต่างๆให้ดูนะ โอ้แม่งเลยยังติดสถานะเมาเลย อันนี้คือเมนูช่องเก็บของนะ ปกติดีครับ ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ ชื่ออะไรต่างๆเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ มีแค่ชื่อแบบบางอันที่ไม่ใช่ภาษาไทย เนี่ยหลายอย่างภาษาไทยหมดเลย ปรุงยา อะไรต่างๆเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ buff มันจะบอกว่า buff อันไหนเป็นอะไรบ้าง เป็นแบบภาษาไทยเลยนะ นี่ครับ เพิ่มอะไรบ้าง เป็นภาษาไทยหมดเลยครับ ทุกคน ง่ายมากในการเล่น หนังสือนี่ครับแปลมาให้อย่างเรียบร้อยเลย ใครแบบชอบอ่านแบบ story ตามหนังสือของเกมก็มาอ่านได้ชิวๆเลย แล้วก็ใครชอบอ่านข้อมูลตัวละครไม่ได้แปลนี่หว่าโอเคไม่อ๋อแปลครับทุกคน แต่มีบางอันที่ไม่ได้แปลนะ โอเค ซึ่งมันไม่เป็นไรหรอกนะ นิดหน่อยครับนิดหน่อยไปเปิด YouTube ดูก็ได้ครับ มีปัญหานิดหน่อยครับ แล้วก็การแนะนำต่างๆโอเคเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับ ภาษาอังกฤษนิดหน่อยครับภาษาอังกฤษอีกแล้วโอเค ภาษาอังกฤษอีกแล้ว ช่างมันเถอะครับ ที่รู้ๆคือ cutscene ทั้งหมดแทบเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ ข้อมูล monster ก็มีไม่กี่ตัวที่เป็นภาษาไทยนะ แต่ที่รู้คือ cutscene ทั้งหมดเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ นี่ครับ ส่วนอันนี้คือ buff ต่างๆ หรือ perk ต่างๆ ที่เราอัพได้ก็เป็นภาษาไทยหมดเลยเหมือนกัน quest เป็นภาษาไทยหมดเลยครับผม ซึ่งง่ายมากต่อการทำแผนที่โลก เดี๋ยวดูชื่อเมือง ชื่อเมืองอย่าบอกเลยนะมันคือหมู่บ้านมันคืออะไรนะ ดินแดนเกาะบาบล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 าเป็นไอ้นี่หมดเลยนะ ภาษาไทยหมดเลย โอเคครับ วันนี้ผมคงมาสอนแค่นี้แหละครับ ขอตัวไปสั่งมาก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. Yo.